ปูตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่งโอเคละ <laughs> นี่ไง มาสอนนะเขาหน่อยหนึ่งวีแบทกอยังไง <laughs> ต้องรีบไม่ต้องรีบพอ นะ แรงดีมาก ปลาวันแรก
สวัสดีครับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาเจอกันที่เดิมนะครับบ่อลุงน้อยพันท้ายนรสิงห์นะครับผมวันนี้มีฝนตกนิดหน่อยนะครับผมปลา330ตัวนะครับค่าคัน500 บาทเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม
อ๋อมันแต่เมื่อวานแล้วน้อง อุ้ยคอม
อุ้ย เสียงลอกแต่ละ เฮีย โอ้โห ตัวแรกนะครับ โทษทีนะครับนะสี เอาเลย มาแล้วครับ เอาเลย
บอกแล้วเวลาใช้ต่อสายกดไวนะแม่งไม่ค่อยแดก
โอ้
ไม่ตื่นตีให้มันตื่น
<laughs>
โอ้โทษทีขวาไปแล้ว ไปหมด
อ่า
เฮ้ย
อืม
แน่นอนอ่ะ
กอช้าๆกอช้า
ขอช้าๆเหรอ
ๆกอช้าๆ โอ้โห แล้วแต่
ฮะ
ไอเหยื่อหลังใช้ไปเลย
นี่สีเขียวใช่ไหม
นี่
อยู่ไหน
สีเขียวใช่ไหม
กล่องสีน้ำเงินอ่ะกล่องสีน้ำเงินอ่ะเนี่ยอยู่ข้างๆอ่ะ
ผมที่เขียวนะเขียวเลย
พอกัดสีเขียวหน่อยนึง พังซะละ จะพังซะละ มาเลยปลาไม่เดือด
ไม่นี่คือผมใช้คันตาดำอยู่ ผมยืมคันตาดำตกอยู่
ใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งเอ้า
เฮ้ยกัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย
จะเดินหนีไปกินเฉย นี่ไง
นี่ไง
อีกแล้ว
โอ้โหหลุด
โอ้โห เฮ้ยทำไมเขากินกันจังวะ
กอช้าๆกอช้าๆ
สีอะไรก็กิน
ปลามันเริ่มออกแล้ว
กดไป กด
อ๋อปลดไป
กะ กดแม่งตั้งแต่ตรงนู้นเลย
ปลดเนี่ยในน้ำเลย
เมื่อกี้มันกัดแรง
ไม่แน่นะต้นถ้าตีโอจริงนะต้นอาจจะโดนก็ได้
นะ
เฮ้ยไม่ใช่หว่า
โอ้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวนะตีตรงนี้โดนเลย ว้าบ ยัง
ไหลวะเนี่ย
ฮะ
ไหลยังวะ
โอ้
กินอย่างนั้นแหละ
เกือบแล้ว
ตื่นปลา
มันเดือดอยู่แถบนี้ทั้งนั้นเลยนะ
แต่ไม่มีตัว
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
แน่นอนอ่ะ
กินยังไงเนี่ย มันกินยังไงเนี่ย สี ไปพูดแล้วนะ ไม่กัดก็เปลี่ยน
สงสัย
ว้ายโอ้โหตรงสายน้ำพอดีเลย
โอ้หนืดแล้วว่ะ
ติดแล้ว
เกี่ยว ได้กอมาเลย
ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ
ไม่ใช่ครับมันติดแล้วแหละ
อ๋อติดแล้วเหรอ
ใช่ ลองเก็บได้
โทษทีครับ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ฮะหลุดแล้วเหรอ
ยัง อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้โห
กัดสีอะไรนะสีเขียว
สีเขียวสีเขียว
โอ้ยแน่นอนอ่ะ
โอ้มายังไงเนี่ย เต็มปาก
ไม่ต้องอิจฉาตัวนิดเดียว
น่าแหละ
ตอนนี้ปลาก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ
ฝากว่าบอกคนก็
กลางบ่อก็เริ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ยขโมยเหยื่อเขาทุกตัวแล้วเนี่ย หน้าปลากระพงเป็นไงวะ
ฮะ
เก็บทุกคนแล้วเดี๋ยวผมก็เนี่ยผมบอกแล้วเราน้ำค้าง
ไกลไม่เอา
ไกลๆไม่โดนเลยครับ
ทำข้าวตาหลบหลบนะ
ในบ่อนี้ก็มีปลาหลากหลายนะครับ มีแมงกะพรุนด้วยนะครับ
เอา
อยู่ตรงนี้เหรอ
ให้มันหน่อยนึง
อยู่ไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกลบอกเลยตกมา
อืม
ต้นนี้หน้าหลังด้วย
ครับผม มาตีอย่างเงี้ย โอ้ย
กระเด็นขึ้นมาเองนะ
ไก่บักกินเลยวันนี้
ไปได้มาข้างแบบไป
โอ้ ดู อยู่
อยู่สายมันพันกันอยู่
อ๋อ
มันจะตาย
ระวังระวัง เต็มปากเต็มคำ ไซส์งามงาม นี่นะครับ ไซส์8 ขีด โอ้โห แรงดีมาก ปลาอวนแรก ติดนิดเดียวเอง
มันกัดมุม
ออกมาขวา ยกให้ดู ตรงนี้นะ ฝน เฮ้ย ระวังระวังระวัง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องล้างไว้เยอะไม่ต้องล้างไว้เยอะ บังคับปลามาก่อน สวิงก็ไม่เอามาด้วยเนี่ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพอพอ พอพอ นะ 100% กัดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่บ้านเถื่อน ไหนว่าไม่ได้นะผมไปก็ขึ้นซ้ายขึ้นขวา พอถึงคิวเรากัดไม่กัดไม่โดน
ปลามันหันหัวมาอีกฝั่งนึงครับ อ้าวหลุดมาแล้ว แต้มที่7 โอ้โห
ร้อนอีกว่ะ
ไม่ติดครับ
นี่ไม่กระโดนหรอคน
โอ้โหพุ่งขึ้นมากัดเลย ยังไม่โดนเบ็ด
จะดีหรือแก้แรง
เปลี่ยนเหยื่อเล็ก แล้วได้ผลเลย สุดท้ายก็ถุยออกมาเอง งามงาม เออ
จับสวิงด้วยหายแล้ว
ไง มาสอนนะเขาหน่อยนึงวีแบทกอยังไง เต็มปาก
ช้อนให้ได้หรือจะช้อนให้หลุดอ่ะ นั่งตีตั้งนาน
โอ้ วีแบทเหมือนกัน บอกแล้วมาสอนนะเขา กอวีแบทยังไง อื้อหือ
อ้าว
เดี๋ยวซื้อเบียร์คืนแล้วนะ
เอาโจรป่าแล้ว สองตัว แล้วเพิ่งขอซื้อไปเนี่ยเหรอ
ซื้อคืนละ
วีแบทกอยังไงมันก็กัดครับ
ผมคนหนึ่งอ่ะไม่เชื่อ
เกินไปมากเลย มีแบงค์มันต้องเพิ่งซื้อหรือไม่ขอรีวิวมันกัดเลย ซื้อมานานแล้วมันไม่ค่อยกัดผู้หญิงมัน
ขอปลาตัวอาร์ต ไม่ตรงนี้ไม่โดนเนี่ย เบอร์สี่ โหตีปลายางตั้งแต่9 โมงยังไม่โดน
วีแบทวีแบท โอ้โห ยังไม่ทันได้ทำอะไร โอ้ย ตัวแรกที่หลุดครับ โดดแล้วทุยเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ กัดไม่อยู่ เบรกออกเลยอ่ะ เบรกออกเลยอ่ะอีด แต่ว่ามันมีตั๋ว ปูตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่งโอเคละ นี่ไง บอกแล้ว อย่าโดดดิ <laughs> จ้องจะโดด ไว้ ให้โอกาสเป็นอีกรอบ โอเคนะครับเดี๋ยวขายปลาก่อนครับผม วันนี้ได้ไป11ตัวนะครับ ขายไปแล้ว4ตัวนะ ตอนนี้ก็เหลือ7ตัวนะครับ ปลาก็ไซส์ สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะนั่งเก็บต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลือ7ตัวนะครับ ใส่ถุงไปก่อน โอเคครับผม เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยหลุด ปู โอ้โห ปูม้า